พี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคน <laughs> บ่ได้คุยกันดนเลยนะพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหยุ่ง หยุ่งนำลูกนำหลานนี่แหละหยุ่งนำหลานบ่แม่นลูกหรอกบ่มีลูก <laughs> หยุ่งนำหลานเรียนออนไลน์ ลูกตัวเองก็บ่แม่น จ่มก่อน ช่วงนี้ได้บ่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าเวลาเพิ่นเรียนออนไลน์ก็สิบ่ค่อยได้ ถ่ายคลิปอันคุยเสียงดังๆอะจ้ะ เพราะว่าเพิ่น สอนกันอยู่เนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมานึ่งข้าวเหนียวกินกับอันปิ้งไก่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิย่างไก่กินนำอันนี้คือผ้าขาวบางเด้อ ซักทำความสะอาดเนาะแล้วก็เอามาวางใส่ฝาหม้อเพื่อฆ่าเชื้อมันพี่น้อง ไอ้นึ่งใส่ข้าวโพดนำเด้นี่ข้าวโพดสองฝักสามฝัก เฮ็ดคือบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากกินไหม นี่หอมหอมพี่น้องจ๋า เดี๋ยวค่อยสิตักออกก่อน คีบออกก่อน อ่อนบูบูพี่น้องก็กินฮอดบ้านเด้บาดนี้ บ่ได้ใส่ไม้เด้อพี่น้องไอ้ไทยอันนี้ฟ้าว เดี๋ยวค่อยสิอันกลับเขาก่อน อืม เขาก็สิออกอัน เหลืองๆนี่จักหน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้ละจ้า ข้าวเหนียวก็แพงแพง ซื้ออันยูโรตัสพี่น้องสองโลแม่เก้าสิบกว่าบาท ที่จริงอันราคาเต็มมันตั้งร้อยสิบบาทเห็นไหม ข้อยว่าโอ้ ตลาดตะลี่ก็บ่ได้ไปเป็นปีสองปีละ ซื้อแต่ในอันโลตัสเอา จ่มให้พี่น้องฟัง ใส่ข้าวโพดลงไปต่อนะพี่น้องเนาะ นึ่งแบบบ้านเฮานั่นแหละ แต่ก่อนนั่นอีแม่เราเฮ็ดให้กินนี่เขาพักเอ้ยข้าวโพดน้อยๆแล้วบ่เอาไปต้มแล้วนึ่งใส่แน่นี่ ใส่ต่อนะพี่น้องเนาะ นี่ นึ่งอีกสิบนาที ย่างไก่เด้อพี่น้อง โอ้ยสิไหม้ก่อนสุกบ่จัง พี่น้องจ้าว่าสิตำบักถั่วกินกับนำเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อไผอยาก <laughs> น้องไก่มากไหว พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุผู้สุคนอยู่ติน้อเบิ่งแยงสุขภาพกันเด้อพี่น้องจ้าช่วงนี้ อัน ตอบมิ่นก็ยังบ่ค่อยมีเวลาซ้ำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันพอมีเวลาแล้วข้อยก็ฟ้าวไปเบิ่งบ้านคนอื่นเอาก่อนนะเดี๋ยวจั่งสิทยอยมาตอบทีหลังเด้อจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ช่วงนี้ยุ่งแต่อันคือว่าเอาแหละยุ่งนำหลานเรียนออนไลน์ จวดๆพี่น้องจ้าจวดๆ เดี๋ยวสิไปตำถั่วก่อนเด้อพี่น้องจ้า ถ้ากินเด้อ พี่น้องตำหมักถั่วแซ่บแซ่บนี่ตำเองนี่ แต่ว่าบ่ได้อันถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องไว้ฝ่าวเพราะว่า ร้านหิวข้าวป้ามัวแต่ถ่ายนี่ อ่า อันนี้ก็ข้าวเหนียวแล้วจ้ะพี่น้อง มีข้าวโพดนำ ฮ้อนบูบูอยู่พี่น้องจ้า อืม ข้าวเหนียวก็อยู่ในอันนี้ล่ะ กระติบนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยสิตักข้าวเหนียวออกก่อน มาเด้อมาเด้อไผอยากกินนำกันเด้อจ้า นี่ อืม อันนี้ปิดใบตองนะพี่น้องนี่อยู่ในกระติกนี่ ใส่แบบฮ้อนๆไป อืมจับให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ ตำบักถั่วนี่ก็ บ่ต้องไปตำแดกหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ตำแดกหลายมันบ่แซ่บ อืม อืม แซ่บ เด้อมาเด้อ อืม ตำถั่ว ไก่ย่าง กินสองคนกับร้านพี่น้องจ้าบ่มีใครกินน้ำ ไปละบ๊ายบาย สบายดีเบิดสุผู้สุคน จุ๊บจุ๊บ